ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สาม ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวสุมินตรา มหาสิงห์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนาเบน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวสุมินตรา มหาสิงห์ เกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อายุ ยี่สิบหก ปี สาม เดือน ชื่อเล่น แบม เริ่มปฏิบัติหน้าที่การสอน หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนาเบน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง อายุราชการ หนึ่ง ปี หก เดือน ประวัติการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านปางคอม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเชียงกงวิทยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเชียงกงวิทยา และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จบปริญญาตรี สาขาวิชาพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเพชรบูรณ์ ประวัติด้านการสอน ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่โรงเรียนวังทรายพูนวิทยา อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนบ้านนาเบน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก สอง เจ้าหน้าที่พัสดุ สาม เจ้าหน้าที่การเงิน สี่ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ห้า หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หก หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ เจ็ด รับผิดชอบโครงการต่าง ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่หนึ่ง ผลการปฏิบัติตน ด้านที่หนึ่งประกอบไปด้วย วินัยและการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู และจิตสำนึกในวิชาชีพครู หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ มาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องและเหมาะสม หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งกระทำด้วยความจิตสำนึกในจิตใจ อย่างเช่น มีการยึดหลักธรรมอิทธิบาทสี่ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และใช้ในการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และมีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงาน อาชีพที่สุจริตและมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนเองและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง โดยการประหยัด มัธยัสถ์และอดออม ไม่ยึดติดกับอบายมุขต่างๆ เช่น การพนัน การเที่ยวกลางคืน บุหรี่ หรือแม้แต่ของมึนเมา กัญชายาเสพติด เป็นต้น หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคน อย่างเท่าเทียม ทั้งในและนอกเวลาราชการ รักษาชื่อเสียงเกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษาและหน่วยงานที่สังกัด ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพของตน และไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn when around and we walk, walk, walk.
หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้านที่สอง ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่สอง ประกอบไปด้วย สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน สองจุดสอง การบริหารการจัดการชั้นเรียน สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม สองจุดห้า งานกิจกรรมของสถานศึกษา สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก และศึกษาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการพัฒนาตนเอง สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องและผู้เรียนอย่างมีความสุข อีกทั้งส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณธรรมอันพึงประสงค์ สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรมออนไลน์อยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรม ข้าพเจ้าทำการบันทึกและสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน และรายงานผลให้ผู้บริหารรับทราบอยู่เสมอ ความภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการเวิร์กช็อปในการประชุมทางวิชาการออนไลน์ของคุรุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรการเรียนรู้เชิงรุกสู่สมรรถนะบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อสร้างห้องเรียนออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพสู่ผู้เรียน สอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมอบรมและทดสอบการวัดและประเมินผลด้วยระบบออนไลน์ โครงการ Good Food for All กินดีอยู่ดี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การอบรมเกี่ยวกับอาหารที่ลดการเบียดเบียนสุขภาพจากพืช ครั้งที่สอง สาม ข้าพเจ้าได้ผ่านการเรียนออนไลน์ ตามเกณฑ์การวัดผลในรายวิชา แพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ออนไลน์ตลอดชีวิต กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หลักสูตร ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ สิบห้า ชั่วโมงการเรียนรู้ สี่ ข้าพเจ้าได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ รูปแบบออนไลน์ สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบห้า ชั่วโมง ห้า ข้าพเจ้าได้สำเร็จการอบรม หลักสูตรครู กับการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา การสอนเพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ อี เลิร์นนิง เพื่อพัฒนาสมรรถนะครู ให้สอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมง หก ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการประชุมการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ สิบหก นวัตกรรมการศึกษา กล้าเปลี่ยน สร้างสรรค์ ยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงาน ช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน วางแผนเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู โดยมีการเข้าร่วมการประชุม การอบรมเกี่ยวกับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำไปพัฒนาจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงาน ช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน วางแผนเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู โดยมีการเข้าร่วมการประชุม การอบรมเกี่ยวกับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำไปพัฒนาจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร หลักการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ฝึกปฏิบัติการใช้ภาษาทั้งในการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน เพื่อพัฒนาสมรรถภาพความเป็นครู การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้แก่ การใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการประมวลผลข้อมูลฐานข้อมูล การจัดการและใช้ข้อมูลอินเทอร์เน็ต การสื่อสารข้อมูลบนระบบเครือข่าย